นิทานเสียง นิทานสอนใจ เศรษฐีหารักแท้ ณ หัวเมืองใหญ่แห่งหนึ่ง เทพลูกชายเพียงคนเดียวของเศรษฐีของเมืองนี้ เทพนั้นแม้ว่าครอบครัวของเขาจะร่ำรวยเงินทองทรัพย์สินมากมาย แต่เทพก็เป็นคนขยันขันแข็ง ทำการทำงาน ไม่เกียจค้านเหมือนกับลูกเศรษฐีบางคน ตอนนี้เทพโตเป็นหนุ่ม แถมยังรูปร่างหน้าตาดี เป็นที่หมายปองของสาวๆมากมายทั่วทั้งเมือง ด้วยความหน้าตาดี ครอบครัวร่ำรวย และเป็นลูกชายคนเดียวอีกต่างหาก แต่เทพนั้นมีนิสัยที่ไม่ค่อยเหมือนลูกเศรษฐีทั่วๆไป ที่มักจะคบหาผู้หญิงมากหน้าหลายตา ยิ่งสาวๆที่รูปร่างหน้าตาสะสวย ก็ยิ่งเป็นที่ชื่นชอบของลูกเศรษฐีคนมีเงินทั้งหลาย และไม่สนว่านิสัยใจคอข้างในจะเป็นอย่างไร แต่เทพเขาไม่ได้มองผู้หญิงเพียงแค่รูปร่างหน้าตา แต่เขาจะดูถึงนิสัยใจคอข้างในว่าเป็นอย่างไร เป็นแม่บ้านแม่เรือน มีความรับผิดชอบกับครอบครัวแค่ไหน ที่สำคัญต้องพึงพอใจและรักในตัวตนของเขา ไม่ใช่รักแค่ทรัพย์สินเงินทอง ความร่ำรวยของเขา พ่อกับแม่ของเทพเห็นว่าลูกชายตัวเองโตเป็นหนุ่มแล้ว แต่ยังไม่คบหาผู้หญิงเป็นจริงเป็นจังสักที ก็พยายามมองหาผู้หญิงสาวสวยให้ลูกชายของตน และก็มีผู้หญิงมากหน้าหลายตา ที่พ่อแม่สรรหามาให้เทพทำความรู้จัก แต่พอเทพทำความรู้จักกับผู้หญิงเหล่านั้น ก็ไม่มีใครถูกตาต้องใจเทพเลยสักคน แม้ทุกคนจะมีหน้าตาสะสวย แต่เทพก็ดูแล้วว่าผู้หญิงเหล่านี้มองแค่ทรัพย์สินเงินทองของตัวเขาเพียงเท่านั้น อยู่มาวันหนึ่ง เทพก็คิดได้ว่าเขาจะออกเดินทางเพื่อแสวงหาผู้หญิงที่พึงพอใจและรักในตัวตนของเขาไม่ใช่แค่ทรัพย์สินเงินทอง เขาได้พูดกับพ่อและแม่ของเขา คุณพ่อคุณแม่ครับ คือผมอยากจะลองออกเดินทางเพื่อหาผู้หญิงที่รักในตัวตนของผมจริงๆ ไม่ใช่แค่ทรัพย์สินเงินทอง แกจะบ้าหรือเทพ จะไปให้มันลำบากลำบนทำไม ผู้หญิงที่พ่อแม่หามาให้ก็มากมาย ล้วนแต่เป็นผู้ลากมากดี เศรษฐีมีเงินทั้งนั้น ลูกก็เลือกเอาสักคนสองคนสิ ผมไม่ต้องการผู้หญิงที่มองผมแต่ภายนอกนะคุณแม่ ผมต้องการคนที่รักในตัวผมจริงๆ แกนี่มันหัวรั้นจริงๆนะเทพ ไม่มีใครที่เขามีเงินมีทอง แล้วอยากไปเดินทางตกระกำลำบากเหมือนแกหรอกนะเทพนะ แล้วคุณพ่อว่าอย่างไรครับ เห็นด้วยกับผมไหม ก็ดีนะเทพ เพื่อลูกจะเจอผู้หญิง แบบที่ลูกต้องการจริงๆ คุณพี่จะบ้าหรือไง ที่จะให้ลูกไปลำบากลำบนแบบนั้น ปล่อยลูกไปเถอะคุณหญิง ให้เทพมันได้ตามหาผู้หญิง แบบที่ลูกมันต้องการเถอะ งั้นก็ได้ แต่เทพต้องเอาคนรับใช้ที่เป็นผู้ชายไปด้วยสักคน จะได้มีคนดูแล ครับคุณแม่ ผมจะเอาไอ้จ่อยไปด้วย แล้วจะไปเมื่อไหร่ล่ะเทพ อีกสักสองสามวันนะครับคุณพ่อ เออ เดินทางปลอดภัย รักษาเนื้อรักษาตัว และก็ขอให้ได้ลูกสะใภ้มาให้พ่อกับแม่นะ จะยากดีมีจนยังไงไม่ว่า ขอให้เป็นคนที่ลูกรักก็พอ พ่อกับแม่ขอให้ลูกโชคดี ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ขัดขวางผมนะครับ อีกสองวันต่อมาเทพก็ออกเดินทางพร้อมกับไอ้จอย คนรับใช้คู่ใจ พร้อมข้าวของมากมายเต็มหนึ่งเกวียน เพราะเทพและไอ้จอยจะเป็นพ่อค้าขายของเล่ ตะเวนขายของไปตามเมืองต่างๆ จนกว่าเขาจะพบรักแท้อย่างที่เขาปรารถนา เทพกับไอ้จอยออกเดินทางมาร่วมหนึ่งสัปดาห์ ก็มาถึงเมืองเมืองหนึ่ง เป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่โตมากนัก หากเทียบกับเมืองที่เทพอาศัยอยู่ พอมาถึงเทพก็สอบถามกับชาวบ้านว่า เมืองนี้มีตลาดที่ใดบ้าง จะได้นำของไปขาย จะได้พบปะผู้คน เพื่อจะได้พบเจอผู้หญิงที่เขาตามหา แต่ผ่านไปหลายวันหลายตลาด ก็ไม่มีวี่แววของผู้หญิงแบบที่เทพตามหาเลย แล้วเทพก็ตัดสินใจออกเดินทางต่อไปยังอีกเมืองหนึ่ง พร้อมกับไอ้จอย การเดินทางของเทพและไอ้จอยก็สะดวกราบรื่นดี เดินทางผ่านหมู่บ้านน้อยใหญ่ ก็แวะขายของพบปะผู้คนไปเรื่อย ทำให้เทพได้รู้จักนิสัยใจคอผู้คนมากมาย ทั้งชายหญิง หญิงสาวบางคนก็ชื่นชอบในตัวของเทพ ที่เป็นคนหน้าตาดีพูดจาไพเราะ หญิงสาวบางคนแต่งตัวดี ก็ดูถูกเหยียดหยันว่าเป็นแค่พ่อค้าขายของเล่ ไม่มีหัวนอนปลายเท้า เทพกับไอ้จอย ออกจากบ้านมาแรมเดือน ในที่สุดพวกเขาก็เข้าสู่เขตเมืองที่สองของการเดินทาง เทพกับไอ้จอย ก็ได้พบเจอกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ที่พากันออกมาหาของป่า เทพกับไอ้จอยก็เข้าไปสอบถาม ชาวบ้านบอกว่าอีกไม่ไกลนักก็จะถึงหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านใหญ่ทีเดียว เทพกับไอ้จอยเดินทางต่อจนพบค่ำ จึงตัดสินใจค้างคืนแถวชายป่าก่อนที่จะเข้าถึงหมู่บ้าน เพื่อพักผ่อนเอาแรง แล้วจะเข้าหมู่บ้านตั้งแต่เช้าตรู่ แต่มันเป็นข่าวซวยของเทพและไอ้จอย เมื่อตกดึกของคืนนั้น ก็มีโจรป่าปล้นเอาข้าวของ และเงินทองที่ติดตัวมา ไปซะหมดเกลี้ยง แถมถูกทำร้ายอีกต่างหาก พอพวกโจรไปกันหมด ทั้งสองก็พากันเดินทางเข้าสู่หมู่บ้าน เพื่อมา เมื่อมาถึงเขตรอบนอกของหมู่บ้าน ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า พวกเขาจึงเข้าไปพักที่กระท่อมของชาวบ้าน พร้อมกับดื่มน้ำในตุ่มอย่างชื่นใจ แล้วก็เผลอหลับไป เมื่อถึงตอนเช้าตรู่ ลำไยกับยายสาผู้เป็นแม่ ก็เดินทางมายังกระท่อม แล้วก็ได้เจอกับเทพและไอ้จอย ที่กำลังนอนหลับอยู่ สองแม่ลูกจึงร้องตะโกนให้คนทั้งสองตื่น พร้อมถือจอบถือเสียมเอาไว้ในมือ เพราะคิดว่าหากสองคนนี้เป็นโจร ก็จะป้องกันตัวได้ ทันใดนั้นเทพกับไอ้จอย ก็งัวเงียตื่นขึ้น ทั้งสองก็ตกใจ ที่เห็นมีผู้หญิงสองคนยืนถือจอบถือเสียมอยู่ตรงหน้า สองแม่ลูกก็พูดเสียงดังออกไปว่า พวกแกเป็นโจรหรือทำไมมานอนที่กระท่อมของข้า เทพก็ร้องบอกไปว่าพวกเราไม่ใช่โจร แต่พวกข้าโดนโจรปล้นมา พวกเราไม่มีอาวุธใดๆและไม่เหลือเงินทองติดตัวสักบาท ทั้งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆโจรมันเอาไปหมด ลำไยกับแม่จึงลดจอบและเสียมลงจากท่าที่เตรียมตัวจะฟาดก็มีท่าทีที่อ่อนลง แล้วลำไยก็ถามไปว่า แล้วพวกเองมาอยู่นี่ได้อย่างไร พวกเราโดนปล้นก็เลยเดิน ก็เลยเดินมาพบกระท่อม ดื่มน้ำแล้วก็เผลอหลับไป แล้วพวกเอ็งจะเอายังไงกันต่อไปล่ะ พวกเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะตอนนี้ไม่เหลืออะไรติดตัวเลย ลำไยกับแม่มองหน้ากันอยู่ครู่หนึ่ง แล้วลำไยก็พูดขึ้นว่า งั้นพวกเจ้าอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้ งั้นขอบใจเจ้ามาก พวกเราจะช่วยทำงานทุกอย่าง เทพรู้สึกพึงพอใจและถูกชะตากับลำไยเป็นอย่างมาก เขายังไม่เคยเจอผู้หญิงที่มีลักษณะเหมือนลำไยเลย ทั้งเทพและไอ้จอย ก็ได้ช่วยลำไยและยายสาทำสวนปลูกผัก เพราะลำไยและยายสาผู้เป็นแม่ มีอาชีพทำสวนปลูกผัก ไปขายตลาดในหมู่บ้าน ลำไยอยู่กับแม่เพียงสองคน เพราะพ่อตายจากไปหลายปีแล้ว ลำไยกับแม่มีบ้านอยู่ในหมู่บ้าน เป็นบ้านหลังเล็กๆ แต่ที่บ้านและที่ทำมาหากินปลูกผักอยู่นั้น ลำไยกับแม่ก็เช่าเขา เทพกับไอ้จอย ก็ได้พักอยู่กระท่อมในสวนผัก ตกกลางคืนไอ้จอยก็พูดกับเทพผู้เป็นนายว่า นายน้อยชอบแม่ลำไยใช่ไหม กะผมดูนายน้อยออกนะ รู้ดีนะเองไอ้จอย ข้าว่าลำไยไม่เหมือนผู้หญิงที่ข้าเคยรู้จักนะ ขอให้นายน้อยพบผู้หญิงที่นายน้อยพอใจเร็วๆเถอะ เราจะได้กลับบ้านกันสักที รีบนอนเถอะ จะได้เก็บผักแต่เช้า พอรุ่งเช้ากับเทพกับไอ้จอย ก็ตื่นเก็บผักแต่เช้า พอลำไยกับแม่มาถึง ผักก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ลำไยก็เตรียมที่จะเอาผักไปขายที่ตลาด เทพก็ขอช่วยขนผักไปขายที่ตลาดกับลำไยด้วย ลำไยก็ไม่ได้ว่าอะไรที่เทพจะไปด้วย เพราะลำไยก็รู้สึกถูกชะตาและรู้สึกว่าเทพนั้นเป็นผู้ชายที่ไม่เหมือนคนอื่นๆที่ลำไยเคยรู้จัก แล้วลำไยก็มาถึงตลาดเพื่อขายผักเหมือนกับทุกๆเช้า ชาวบ้านที่มาเดินตลาดต่างก็มองลำไยกับเทพ เพราะสงสัยว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันเป็นใคร ไม่เคยเห็นหน้า เป็นผัวของลำไยหรือเปล่า มีเพื่อนของลำไยคนหนึ่งเดินเข้าไปหาลำไยด้วยความสงสัย และก็จะทวงเงินค่าเช่าที่ด้วย เพราะที่ดินที่ลำไยปลูกผักอยู่นั้น มันเป็นที่ดินของครอบครัวของเธอเอง ลำไยนี่ผัวแกหรือ คนปลูกผักขายอย่างแกทำไมได้ผัวหน้าตาดีจัง ลำไยก็รู้สึกเขินๆหน้าแดงขึ้นมาแล้วก็ตอบไปว่า ไม่ใช่ผัวฉันหรอก เป็นญาติญาติกันนะเขามาขออาศัยชั่วคราว หน้าตาดีเลยนะ ญาติแกลำไย แต่น่าเสียดาย คงจะจนๆเหมือนแกนั่นละ แล้วค่าเช่าที่ ล่ะจะว่ายังไงมันถึงกำหนดแล้วนะลำไย ขอเวลาอีกสักสองสามวันนะฉันกำลังหาเงินอยู่ ก็ได้แต่อย่านานนะ ฉันว่าแล้วคนจนๆหน้าตาอย่างแกหรือจะได้ผัวหน้าตาดีขนาดนี้ งั้นข้าไปก่อนละนะ พอผู้หญิงคนนั้นเดินจากไป เทพก็ถึงกับส่ายหน้ากับนิสัยใจคอของเธอ คนที่หน้าตาดีแต่นิสัยใจคอคำพูดคำจากลับไม่เหมือนกับหน้าตา หากเปรียบกับลำไยที่หน้าตาไม่ได้สะสวยอะไรมากมาย แต่ดูลำไยเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจงามยิ่งนัก ฉันจะช่วยเจ้าปลูกผักให้มากๆนะลำไย จะได้มีเงินจ่ายค่าเช่าที่ ฉันไม่มีเงินจ่ายค่าจ้างพวกเจ้านะ ฉันไม่เอาค่าจ้างฉันเต็มใจช่วย ขอให้มีที่ซุกหัวนอนมีข้าวกินก็พอแล้ว ขอบใจมากๆนะเทพ ลำไยรู้สึกประทับใจกับคำพูดของเทพเป็นอย่างมาก เพราะไม่เคยมีชายหนุ่มที่ไหนพูดกับเธอแบบนี้มาก่อน แล้วทั้งเทพและลำไยก็ช่วยกันทำมาหากินปลูกผักขาย พอมีคนช่วยลำไยกับแม่ ก็ปลูกผักได้มากกว่าเดิมขายได้เงินมากขึ้น เทพกับลำไยก็ได้รู้จักถึงนิสัยใจคอของกันและกันมากขึ้นเรื่อยๆจนเกิดเป็นความรักความชอบซึ่งกันและกันในที่สุด เทพบอกกับตัวเองว่าเขาได้พบกับผู้หญิงที่เขาต้องการแล้ว ก็คือลำไย แม้เธอจะไม่ใช่ผู้หญิงที่สะสวยอะไรมากมาย ไม่ใช่ผู้ลากมากดีมีเงินมีทองอะไรแต่จิตใจของลำไยนั้นประเสริฐและดีงามกว่าผู้หญิงทุกคนที่เขาเคยรู้จัก และเขาก็รู้สึกรักและชอบพอลำไยเป็นอย่างมาก เขาจึงตัดสินใจพูดกับลำไยตรงๆว่า ลำไย พี่รักลำไยนะ ลำไยคิดอย่างไรกับพี่บ้าง ลำไยก็รู้สึกอ้ำอึ้งเพราะตัวเองไม่ใช่คนสะสวยอะไร แต่เทพนั้นเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี ฉันเป็นแค่ชาวสวน หน้าตาก็ไม่ได้สะสวยอะไร ฉันคงไม่เหมาะสมกับพี่เทพหรอกจ้ะ พี่รักที่จิตใจของลำไย พี่ไม่ยึดติดกับรูปร่างหน้าตา พี่เทพจะไม่อายคนหรือที่มีเมียหน้าตาไม่สมกับพี่นะ พี่ไม่สนใจคำคนหรอก ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ ลำไยนิ่งไปครู่หนึ่งจึงพูดว่า งั้นลำไยก็รักพี่เทพเหมือนกันจ้ะ พี่จะบอกให้ไอ้จอยมันเดินทางกลับบ้าน เพื่อบอกพ่อและแม่ของพี่ ให้มาสู่ขอลำไย ให้ถูกต้องตามประเพณี ชาวบ้านจะได้ไม่ต้องดูถูกลำไยอีก แล้วแต่พี่เทพเถิดจ้ะ ฉันกับแม่ไม่เอาอะไรหรอก แล้วพี่จะพาลำไยกับแม่ ไปอยู่ด้วยกันที่บ้านของพี่นะ วันต่อมาไอ้จ่อยก็ออกเดินทาง เพื่อไปแจ้งข่าวดีเรื่องลูกสะใภ้ให้กับท่านเศรษฐีและคุณหญิงทราบ เพื่อจะได้เดินทางมาสู่ขอลำไย เมื่อไอ้จ่อยเดินทางกลับถึงบ้าน ก็เล่าความทุกอย่างให้ท่านเศรษฐีและคุณหญิงได้ฟัง ทั้งสองได้ฟังแล้วก็ไม่ได้ทักท้วงอะไร แต่กลับยินดีกับลูกชาย ที่ได้พบกับผู้หญิงที่ตามหาสักที พร้อมรีบออกเดินทางไปยังบ้านของลำไยทันที เทพที่อยู่ที่บ้านกับลำไย เทพก็ได้เล่าความจริงทั้งหมดว่าเป็นมาอย่างไรให้กับลำไยได้ฟัง เมื่อลำไยได้ฟัง ก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับเทพที่ไม่บอกความจริงแต่แรก แต่ลำไยก็รู้สึกกังวลที่ต้องไปอยู่บ้านกับเทพที่เป็นถึงเศรษฐีใหญ่ของเมือง และกังวลว่าพ่อแม่และครอบครัวของเทพจะรู้สึกอย่างไรกับตน อีกไม่นานนัก ขบวนขันหมากของท่านเศรษฐีและคุณหญิง ก็เดินทางมาถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ว่าขบวนขันหมากใหญ่โตขนาดนี้ จะไปบ้านหญิงสาวคนใด ชาวบ้านที่ตามดูขบวนก็ถึงกับ ตกตะลึงเมื่อขบวนหยุดที่บ้านหลังเล็กๆของลำไย ท่านเศรษฐีกับคุณหญิง เดินเข้าไปที่หน้าบ้าน เทพก็พาลำไยกราบสวัสดีผู้เป็นพ่อและแม่ พอท่านเศรษฐีกับคุณหญิงเห็นหน้าลำไย ก็รู้สึกประทับใจ และถูกชะตาเป็นอย่างมาก คุณหญิงจึงพูดกับลำไยว่า แม่หนูลำไยไปอยู่บ้านกับพ่อเทพและแม่นะ ลำไยจะอยู่อย่างสุขสบายไม่ต้องลำบากปลูกผักขายอีกต่อไป เจ้าค่ะคุณหญิง เรียกฉันว่าแม่สิ อย่าเรียกคุณหญิง เจ้าค่ะคุณแม่ แม่น่ารักจริงๆแม่หนูลำไยนี่ สมกันจริงๆกับพ่อเทพลูกชายของฉัน ชาวบ้านที่ได้ยินต่างก็อิจฉาลำไยเป็นการใหญ่ โดยเฉพาะพวกสาวๆหน้าตาดีๆ ก็ยิ่งอิจฉาลำไย ที่ได้ผัวหน้าตาดีเป็นเศรษฐีใหญ่ ตัวเองหน้าตาดีกว่าลำไย แต่ทำไมไม่มีเศรษฐีหน้าตาดีมาสู่ขอแต่งงานบ้าง แล้วเทพกับลำไยก็ทำพิธีแต่งงานที่บ้านหลังเล็กๆของลำไย ก่อนที่จะออกเดินทางกลับ ในวันรุ่งขึ้น ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเศรษฐีหารักแท้ ก็ขอบคุณ ที่รับฟังและรับชม ถ้าชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ